เหี้ยใครเขาชนกูอ่ะเหี้ย
มาถึงกันหมดยัง
ใจเย็นไอ้เหี้ย
ไอ้ตั้งใจจะปักนะพี่มาถึงยัง
ถึงแล้วกูจะถึงแล้ว
เอาหน่อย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 
มาบัมกันอยู่บัมกันอยู่บัมกันอยู่
ไปก่อน
ก่อนเราก่อนเพื่อนเราจะมา
นะเอ้ยไปช่วยเพื่อนยิงยิงยิงช่วยเพื่อนหน่อย
บอกนะไอ้เหี้ยใครไม่ถึงบอกนะ
นวดไปนวดไปนวดไปนวด
ไม่ถึงอ่ะยังไม่ถึงเมืองต้นอ่ะเยอะไหม
พี่ตามเพื่อนยังไม่ถึงเยอะใจเย็น
ตกเยอะนะมันตกเยอะเพื่อนตาย
ตกเยอะมึงต้องพูดนะไม่ใช่พอลงจากรถแล้วรับมึงยังอยู่นะ
เพื่อนลงนะ
ผมว่ามั่นใจพี่มัน
มาตกเยอะมันตกเยอะมันตกเยอะ
ดันเข้าไปดันเข้าไปดันเข้าไปฟังกู
ไปปักเลย
เพื่อนโดน
ปักให้หมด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 
เอา
ไม่มึงฟังกูนะมึงปักไอ้ตัวบนรถ
ยิงนวด
มันไม่ต้องรีบ
นวดมันก่อนนวดมันก่อนนวดมันก่อนเล่นเล่นไปเล่นก่อนเอาตัวหลุดเอาตัวเอาแม่งหลุดดิเอาเนี่ยเอาแม่งหลุดเอาแม่งหลุดเอาแม่งหลุดแม่งหลุด
อย่าให้มันออกเราเล่นได้
ตรงไหนอยู่ตรงไหนบอก
ไอ้ดึงศพออกฝั่งบ้านฮิโรชิหน่อย
อย่าให้มันออก
ไปบนรถเยอะไปเฮ้ย
ลงดิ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 ลงมาเพื่อนหน่อยสามแยกสามแยกลงลงลง
ดำเนินมารวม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 
ดิ DMH ลงหน่อย DMH ลงหน่อย DMH ลงมา DMH ลงมา ดันขึ้นมาดันขึ้นมา DMH ดันขึ้นมา DMH ดันขึ้นมาดันขึ้นมา
ดังพังฟังเสียงกูเสียงกูเสียงกูเล่นเสียงกูเล่นเสียงกูมันไม่มีอะไรเลยเล่นเสียงกูเล่นเสียงกูเอาเพื่อนด้วยมันเอาเพื่อนด้วย มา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 เฮียมาเลย
ไปตายนะเล่นไปเล่นไปเล่นไป
ดันมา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  มันตายมันตายมันตายมันส่งมันไปด้วยส่งมันไปด้วยส่งมันด้วยตายตาย
ตายเยอะมันตายเยอะ
เอาศพออกมาฝั่งบ้านฮิโรชิ
เพื่อนหน่อย DMH เอาเพื่อนหน่อย DMH เอาเพื่อนหน่อย DMH
ขึ้นไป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 
DMH เอาเพื่อนก่อน DMH เอาเพื่อนก่อน DMH เอาเพื่อนก่อน
เฮ้ยศพมันกลางถนนหน้าเฮ้ยศพกลางถนนศพออกหน่อยศพออกหน้ามันกลางถนนหน้า
ตาย
มาเบิร์ดมาเบิร์ดมา
เป็นชื่ออะไร
แล้วดันขึ้นมา
มา โย่ตาย
โง่คุยสัตว์สกอร์ไข่พูดคุยอะไรมึง เอาเพื่อนดีเอาเพื่อนดี DMH เอาเพื่อนก่อนมึงชุบไปเรื่อยๆฟังกูมึงชุบไปมึงชุบไป DMH มึงชุบไป เออไอสกอร์ไข่มึงพูดคุยอะไรวะ
ไปชมมาไปชมมาไปชมมาฟิล์มตาย
ไปชมมาไปชมมาไปชมมา
เอาศพออกเอาศพออกฟังเสียงเอาฟิล์มเอาฟิล์มมึงฟังเอาฟิล์ม แล้วมันเฮมึงฟังกู
เอาศพมาหน่อยเยอะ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 
มึงฟังกูนะมันไม่มีคุยเลยแต่มันเฮ
ไหวไหวจะหมดแล้ว
ไม่มีคุยเลยบริษัทมันไม่มีคุยเลยไอ้ที่แต่มันเฮ
ถีบดิถีบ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 
ไม่ทันเพื่อนไม่ทัน
มึงแพ้มีอะไรมึงไม่พูด
อะไรอะอะไรอะไรมาดิมาดิ
ไม่พูดคุยอะไรมาดิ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 
มาดิ มาดิไอ้เหี้ยควายแล้วมึงเหี้ยอะไรมึงเหี้ยอะไรมึงเหี้ยอะไรแล้วมึงเหี้ยอะไร
มาดิมาดิ
มาดิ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 สัตว์มาดิมาดิมึงหนีไหมอ่ะเด็กเหี้ยมึงหนีไหมอ่ะมึงหนีไหมอ่ะ
มาดิ
มึงหนีไหมมึงหนีไหมมึงหนีไหมอย่าดิอย่าดิอย่าดิจะหมดแล้วจะหมดแล้วเอาศพออกเอาศพออกเพื่อนเอาศพออกเอาศพออกเลยเอาศพออกเอาศพออกเอาศพออกไอ้เหี้ยนี่ไม่ไหวไอ้ควาย
มาเหี้ย
ขยะไอ้ควาย
กูอยากตาย
มาลีมาหมาซอมา
ไหวเพื่อนไหว ได้บิชูหน่อยได้บิชูหน่อย
กลางเวลาเว
ได้บิชูมาได้บิชูมาแล้วเพื่อนขึ้นมาอีกนะขึ้นมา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 เพื่อนนะขึ้นมานะขึ้นมาดิตั้งสติแล้วชุบไปชุบไป
เ
เรื่อยๆเพื่อนชุบไปไม่มีไร
ไม่มีอะไรไม่มีอะไร
ชุบไปชุบไปชุบเพื่อนอีกชุบเพื่อนอีกชุบเพื่อนไป
มึงฟังเสียงกูเดี๋ยวมาดิมึงกลับมากลางไฟมึงอะไรอะไรมึงไหนเสียงไปไหนตัดเสียงไปไหนเหี้ยคุยอะไรเสียงไปไหนฮะเหี้ยมา
คุยไหวจัดเลยเชี่ยไหวจัดเลยคุยเลยคุยเลยเพื่อนเลยเพื่อนส่งมาแล้วส่งมาแล้วส่งมาแล้วไหวแล้วไหวแล้วส่งมาส่งมา
ใช่กระจอก
มึงมาดิมึงกลับมาเล่นเสียงกูเดี๋ยวมาดิมึงกลับมาเล่นเสียงกู
ขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป
มึงตื่นแล้วกลับมาเล่นเสียงกูไอ้เหี้ยเอ็มดีมันจะตายห่าหมดแล้วมาดิเฮ้ย
เอาสปอเอาสปอ
เอาศพออกไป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 ไอ้เหี้ยเอาศพออกไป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 
มึงกลับมากลางไฟเฮ้ยมึงกลับมากลางไฟ มึงกลับมากลางไฟมึงกลับมากลางไฟ
ไอ้ของมือไอ้แก๊งกากไอ้เหี้ย
เฮ้ยเอามาดิมาดิมาดิ
มาแล้วกูช่วยไฟเล่นเลยพี่
ตายอีก
ควายส
ไอ้แก๊งกาก
ปีนะมึงไอ้ควาย
แก๊งกากไปเหี้ยของมือไอ้สัตว์
ไอ้ที่กากมึงอีกตัวหนึ่งไม่ต้องซื้อกากขนาดนี้เอาศพออก
ไอ้เหี้ยเราไม่กลับมากลางไฟวะ
ไอ้เหี้ย
ดูเพื่อนด้วยดูเพื่อนด้วยใจเย็นใจเย็นดูเพื่อนหน่อย
ไหวเว้ยเราแค่แบบว่า
ซ่อมขวาซ่อมขวาไปหนึ่งซ่อมขวาเออใจเย็น
สวยโดลีน
เดี๋ยวไอเอาโจลีนี่เอาโจลีนี่เดี๋ยวโจลีนี่
เอาศพออก
เอาศพออกไป
ขึ้นมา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 ได้หนึ่งคน
เอาอะ
อย่ายิงกู
ไว้ยิงไว้ยิงไว้
ยิงให้หน่อยยิงให้หน่อยยิงให้หน่อยยิงตัวนี้ให้หน่อย ขึ้นไปกลางไฟได้ไหมเอ้ย เข้ากลางไฟเข้ากลางไฟเข้ากลางไฟเอาเพื่อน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  เราไหวเราไหวจัดเลยนะมันเฮเราไหวจัดเลยเราแค่เข้ากลางไฟเราแค่ต้องเข้ากลางไฟ ขัดปืนตัวนี้หน่อยสวย
มันล้มมันล้มล้มหมดเลยมันล้มหมดเลย
เอ้ยมันกลับไปดิดันขึ้นไปดันขึ้น ดันขึ้นไปดันขึ้นไปเล่นกับเพื่อนดันขึ้นไปเล่นกับเพื่อน ผมยิงให้เปากลับมาพี่กลับมาพี่เปากลับมา มาหน้าหน่อยมาขึ้นมา
เฮ้ยใครเล่นคนเดียวตรงนั้นน่ะใครเล่นคนเดียวตรงนั้นน่ะ
กูขึ้นมาขึ้นมา ขึ้นมาขึ้นมาฟังเสียง
โฟกัสโฟกัสฟังเสียง เสียงเว็บเสียง
ดันกันไปดันกันดันกันไปดันกันไป เล่นหน่อยเล่นแก้หน่อย
เสียงหน่อย
สวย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 
กูชุบกูชุบ
เอาเพื่อนกูมาไอ้สัตว์ชุบดิพี่เกิมชุบดิ ชุบเลยพี่เอาออกมาดึงได้ปะเดี๋ยวผมดึงให้
เฮ้ยหลังไฟมันเอา
อะไรมึงไอ้สัตว์คนละฝีมือไอ้เหี้ยฝีมือมันต่างกันไอ้ควายมึงเห็นปะมีมือปืนอยู่อ่ะมือปืนแรงหนึ่งไอ้ควายรู้จักไหม ไอ้ควาย
เล่นกันเล่นกันเล่นกัน
เล่นด้วยกันเล่นกัน
เกิดสองนะตรงนี้เกิดสองนะเกิดสองขอหน่อย
มี
มีดมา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 
เชี่ย
ผมไม่ได้ผมมาผมยืนให้ผมยืนให้
ดีมกากไอ้คุยมึงมีเชี่ยบ้างไอ้สัตว์ไอ้ที่ดีมกากมึงมีอะไรมึงไม่พูดแล้วไอ้สัตว์มึงไม่พูดอ่ะมึงไปเชี่ยอะไรมึงไปเชี่ยอะไรมึงไปเชี่ยอะไรสัตว์
เป็นเหี้ยเป็นเหี้ยเป็นเหี้ยอะไรไอ้หลบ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 เวงหลบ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 
กูอยากโดนลั่นว่ะกูอยากโดนลั่นว่ะกูอยากโดนลั่นว่ะเฮียมาเด้มาเด้มาเด้
มึงก็มาลั่นดิมึงก็มาลั่นดิมึงก็มาลั่นดิ
มาเด้
มึงก็มาลั่นดิ
เอากูหน่อย
มึงก็มาลั่นดิแหมเงียบดิเงียบดิมึงเงียบดิโดนกูมึงเงียบดิไอ้ควายนะมึงมาลั่นดิมึงมาลั่นดิมึงมาลั่นดิกูวัดไอ้เหี้ยมึงมาลั่นดิตามเสียงไว้กูวัดไอ้เหี้ยไอ้ควาย
เชี่ยเราโดนเอาออกเยอะเหรอวะ
คุยเฮ้ยมึงเอาสมองกลางไฟเด้มึงเอาสมองกลางไฟเด้หรือสมองกลางไฟเด้เหี้ยกืนเลยคุยกลางไฟกืนจัดไอ้น้องไอ้เหี้ยไหวปะไหวปะไอ้สัตว์ไหวปะไอ้เหี้ยไหวปะมึงเบรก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 
เออมันต้องอย่างงี้ไอ้เหี้ยค่อยมันหน่อยไอ้สัตว์คุย คือมันแค้นกูจัด
ปืนล่วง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 ไอ้สัตว์ปืนล่วงคุย
กูลั่นมันแบบกูลั่นมันจัดอ่ะควาย
น้อยยังวะ
ให้ชนให้ชน
สวยเพื่อนสวยเพื่อน
ชนรถให้ชนรถให้
เหี้ยกลางไฟกูกืนคุยอะไรสัตว์คุยอะไรเหี้ยเราไม่ได้เราไม่ได้คุยหมาจนต่อเลยหมาจนต่อเลย
เฮ้ยเดี๋ยวต่อเลยเดี๋ยวกูยิงให้
คือเราไม่ได้มาเราไม่ได้มารวมพร้อมกันเนี่ยเราไม่ได้ชนพร้อมกันแค่นั้นเลย มันก็ไปตามที่เราวางอยู่แล้วเราเอาเลยให้มันตามไปเลย
เอาส่งมาว่าเอาส่งมากล้องตรงกลาง
เอากูตายไปไม่ได้หรอกหวย
เห็นปะเห็นกันปะเห็นกันปะ สองศพสองศพเห็นกันปะ
ควยเชี่ยหมาข้างทางไอ้ควยหมาข้างทางศูนย์รวมเด็กมีปัญหา
มึงก็เป่า
มันหายเยอะใจเย็นนะ
มึงก็เป่า
ข้างล่างบ้าน
รอบๆด้วยนะที่เอาไปทิ้งอ่ะดูด้วยนะวิ่งตามด้วยนะตามให้หมดก่อน
ดูดิเช็ครถเช็ครถดิเช็ครถดิเช็ครถเช็ครถ
โวยพวกตัวกา
คนนี้คนนี้
หัวส้มเมื่อกี้อยู่ไหนเอาให้กูดิกูต้องกู
เมื่อแม็กปืนกูมีแล้ว
อันนี้เฟอร์ใครอ่ะเฟอร์ดำเฟอร์
ปล้นโทรศัพท์ปล้นโทรศัพท์ปล้นโทรศัพท์
เออมึงก็ถ่ายไปดิถ่ายดิ
ตัดของให้หมดนะตัดของให้หมด
ตัดของปล้นโทรศัพท์เช็คโทรศัพท์เช็คโทรศัพท์ออกให้หมด
ฮัลโหลเช็คพุ่มหน่อยได้ป่ะรีเช็คพุ่มหน่อย
รีเช็คพุ่มหน่อยฟังนะเว้ยหมอเหลือ11นะเว้ยหมอเหลือ11นะเว้ยถือศพมันไว้ตัวไหนจบแล้วมึงถือศพไว้เลยถือศพไว้เลยจะได้ไม่นาน
นับศพด้วยนับศพด้วย
ไซย่าไซย่าไซย่าล็อกฟูเรียด้วยไซย่า
ไอ้นี่ปืนบอกสี่มีใครเอาปะ
พี่ฟ้าพี่ฟ้า
ไอ้ยาวิ่งยาวิ่งไม่กิน
ไอ้ตัน
ไอ้นี่ปืนบอกสี่เหมือนกันนะ
ว่ะควยลืมกินยาตันนี่หว่า ชิวอยู่แล้วเว้ยคนดูเฮียสกอร์มัน เยอะอะอีกเยอะอะ
มีกระเป๋า1268 1268มีที่ห่อปะที่ห่อกูอยู่อีกรถ
ให้มันตื่นเต้นไปเดี๋ยวดูดิดูดิมันโลกไอ้เหี้ย
มีที่ห่อปะมีที่ห่อปะ
ใจมันได้อุ้มเว้ยปล่อยมันไป เออให้มันอุ้มก่อน เดี๋ยวมันก็โลกเองอ่ะเฮียพวกแค่
ลงห่อบ้านไหมเอาไปลง
อันนี้ตัวปืนพี่ขอนะ
ใช่ เราหาเอ้ยในเอาจริงนะปืนเราไม่ได้หลุดเลยนะเอาจริงนะ
เนี่ยเลยพี่
ศพเราน้อยนะเว้ย
ฮัลโหลอย่าเพิ่งทุกคนแป๊บนึงกูฝากศพ
เช็คก่อน
ฮัลโหลเพื่อน
เฮ้ยเอาศพที่กลับมา
เราไม่ได้เข้าพร้อมกันเล่นกระจายที่ยังยื้ออย่างนานควย <coughs> ไฟกันตรงๆอ่ะโอ้ย
เฮ้ย
ใช่ เพื่อนเราโดนแล้วไงอยู่ข้างบนอ่ะมันยังมาไม่ถึงกันตั้งเยอะเข้าช้าตั้งเยอะ
แล้วมึงลองหาศพเพื่อนแถวนี้ดิหาศพเพื่อนแถวนี้ดิ
เฮียเกือบเหงาแล้ว
หาศพเพื่อนแถวนี้ดิ
อ๋อว้ายหวานเจี๊ยบ
6-7-0 นะ
โดนทิ้งพุ่มไหน
ไปส่งผมกลางไฟก็ได้
ขออยากกินน้ำแป๊บ
จะไปเอารถดิ
พันอะไรอ่ะ <coughs> พันอะไร
ขอโทษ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 
ไม่เอ๋อใช่ปะไม่เอ๋อ คือเพื่อคือปืนอ่ะปืนบนรถเราหนีเราเหลือไปได้เยอะเว้ย <coughs> เชื่อว่าเหลือเยอะเพราะว่าดูจากศพแล้วอ่ะเราไม่ได้เยอะขนาดนั้นอ่ะ เซนครับมือปืนเราแต่ละคนเขาเซน ไม่ไหวเขาออกเลยนั้นเราเก็บ แต่ดูว่ามันอุ้มเหม่อไปเนี่ยแค่นั้นเอง เล่นมายังไม่เคยเอ๋อเลยอยากลองเอ๋อเหมือนกันอยากลองเข้าตู้ จำชื่อกูไว้กูบัตรไรเยีย เอออย่างน้อยค่อยมันนี่เฮียแม่งมุดอยู่ในรูควายเฮียก็จะออกมา
ขอโทษครับขอโทษขอโทษขอโทษ จบเข้าตู้หวานเจี๊ยบจบเข้าตู้
ขอดูหน่อยสิเพื่อนพกอะไรมามั่ง อุ้ยระเบิดบึ้มบั้ม
เซ็ตของเอาไปด้านล่างเลยก็ได้พี่
กล่องซ่อม เดี๋ยวกูรีตัวให้เพื่อน
แต่ว่าตัวไหนมันตัวไหนแม่งหมายหัวกูว่าไอ้เหี้ย
เป็นบกนะท้ายพายุ
ปืนสาม
หนึ่งเลยบอกกูเสียงดังได้อย่างเดียวมีฉากูที่เสียงดังเหรอไอ้คุยไอ้เหี้ยมึงไม่มีปัญญาเสียงดังเหรอมาบอกกูไอ้คุย ไอ้ทุเรศไอ้เหี้ย
โอ้โห มันเอาสุดสายจริงๆว่ะไอเจ
เฮ้ยกูได้ระเบิดมาวะ
เฮ้ยไอ้พวกฟอริเฟอร์ตัวเดิมพันมึงชนะพวกมันไม่น่าสรุปนะ
มึงยังไม่กล้าเล่นกับอาเลยคุยเหี้ยมึงแน่จริงมึงไปเล่นกับอาให้กูดูดิคุยไอ้เหี้ย
อะไรอ่ะมันบ้าอะไรอ่ะไอ้เหี้ยบ้าอะไรอ่ะ
ไอ้ทุเรศไอ้เหี้ย
ก็ไม่พูดเยอะนะก็หนึ่งหนึ่งมีดด้วยทุกตัวเดิมพันเท่านั้นเอง
นะมาเวหนึ่งหนึ่งแล้ว
ไปเลียตีนหมา
อย่ามาโน้ตัวเองเก่งเฮียอย่ามาโน้ตัวเองเก่งกูพูดแค่นี้แหละไอ้เฮียไม่ตอนที่พวกมึงไม่อยู่นะไอ้เฮียประชาชน STAR TOWN อ่ะเขายิ้มหมดไอ้เฮีย ที่เขาไม่มาเล่นกับพวกมึงอ่ะไม่ใช่ว่าพวกมึงเก่งนะไอ้เฮียเขามองพวกมึงเลือดไอ้เฮีย ไอ้ทุเรศไอ้ควาย
ศพมาดิเดี๋ยวกูไปโรงพยาบาล
ไอ้เจพอแล้วเจมาเอาไอ้เจ
ไอ้สัตว์ ไอ้ทุเรศไอ้กากไอ้ควายเหี้ยไอ้แก๊งเลือนไอ้เหี้ย ไปไอ้ตีนพวกกูเลยแก๊งมึงไอ้เหี้ยไว้ก่อนเลยไอ้เหี้ย
เฮ้ยบัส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 
ไอ้สัตว์
ไอ้บัสมึงเรียกคนเอาศพมาดิกูจะไปโรงพยาบาล
ดูปืนแล้วดิดูปืนแล้วดิอ่ะดูตัวปืนเราล่อ
ใครห่อ
ใครห่ออ่ะ
ไอ้จัด
ดูเราล่อยังไม่เยอะ
จัดวะ
คนดูมึงดูเอา
มึงห่อแล้วเหี้ยอะไรเหี้ยโป้เหี้ยโป้
ไปเลยเอาโป้ออกไปเลยออกไปเอาโป้ออกไปเลย
แม่งมึนเนี่ยเลยดิเฮียเพื่อนยังไม่ห่อ
เฮ้ยยาวิ่งยาตันนะมึงอย่าไปโดนยึดฟรี
เฮียพวกมันแกล้งบ้าแล้ว
พกรู้จักใช้ด้วยนะ พกไป
แกล้งบ้าแล้วเบียว1-1อีกแล้วไอ้เฮีย คุยแกงเขาเล่นกัน40-40เป็นไรอ่ะไอ้เฮียน้องชาย
ไม่เราห่อของกันวะเดี๋ยวก็ไปเกม
มาเวเบียว1-1เดิมพันอีกแล้วสัตว์เฮียไม่งั้นมึงเลิกเล่นแก๊งไปเดิมพันไหม ปมอะไรอ่ะแสดงว่ามันแม่งมีปมไอ้เฮีย1-1ได้ทุกตัวเฮียแล้วแม่งแพ้บ่อย
เราห่อแล้ว
ก็ออกไปเลยมึงออกไปเลยมึงออก
ไม่ต้องรีบก็ได้พี่ห่อแค่เคสเดียวพี่ไม่ต้องรีบก็ได้
มึงออกไปเลย
มาเดิม
งั้นห่อเลยก็ได้ห่อเลยห่อเลยบอกเพื่อนห่อเลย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 
ผมกดผิดตัวที่
เอ้ยกูให้น้องห่อแล้วนะรีบมา
ลบหน่อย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 
เฮ้ย